เบื้องหลังปฏิทินดารา 2557 วันนี้นะคะ ก็เอาใจแฟนคลับคู่จิ้นคู่นี้เลยนะคะหมากปริญและก็คิมเบอรี่นะคะ ก็มาคงคู่ถ่ายภาพ หวานๆนะคะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังของเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมด้วยนางเอกผู้จัดแอนทองประสมและสมาร์ทกฤษดานะคะ ในธีมชุดหวาน flower ท่ามกลางดอกไม้กระดาษอันสวยงาม เซตแรกนี่ก็ สองนางเอกคิมเบอรี่และแอนทองประสมก็มาในชุดขาวบริสุทธิ์นะคะฟากพระเอกหมากและสมาร์ทก็มาในชุดสูทดูหล่อเนียบเลยทีเดียว พอเซตที่2เนี่ยนะคะสี่คนก็มาในชุดสีหวานโทนพาสเทล ซึ่งงานนี้หนุ่มสมาร์ทแอบดีใจค่ะ ที่หนุ่มหมากมาใส่ชุดสูทสีหวานแทนตัวเองนะคะ
ปกติสมาร์ทเขาจะออกหวานไง
หวานหวานไง ครั้งนี้ได้หมากมาใส่ชุดหวานแทนนะคะ
เห็นนะครับวันนี้ฉากวันนี้ก็จะเป็นลายดอกครับผมเสื้อผ้าก็จะเป็น
โรแมนติก
โรแมนติกโรแมนติก
เดี๋ยวเมาส์นิดนึงเมาส์สมาร์ทนิดนึงว่า
ครับผมก็คิดหนักครับมาเจอแอนอีกครั้งหนึ่งก็คิดหนักหน่อย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับที่ตัวเองโดนสลับสูทไปให้น้องต้องพิง
ครับ โอ้โห ไม่ก็คือดีใจมากเลยมีน้องมาช่วยไงคือหนุ่มๆใส่อะไรก็หล่อไงต้องมาช่วยนิดนึง
แต่คิดว่าเหมาะกับพี่หมากดีค่ะ
ปฏิทินปีนี้น่าจะเป็นปฏิทินที่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับทุกคนในปีนี้ค่ะ
อย่าลืมนะครับปฏิทินท่านสามารถหาซื้อได้แล้วครับปฏิทินปีใหม่ปี 2557 ของทางช่อง 3 นะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาตั้งโต๊ะ 30 บาทแบบแขวน 65 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะได้ลายเซ็นของเหล่าดาราซุปตาของทางช่อง 3 นะคะก็ขอเชิญเลยค่ะวันที่ 11 12 13 ธันวาคมนี้ที่อาคารมาลีนนท์เวลา 11 โมงนะคะก็ถือปฏิทินมาแล้วก็ขอลายเซ็นเหล่าซุปตาได้นะคะ
ครับ